รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนเราขาดพลังจิต เมื่อขาดพลังจิตแล้วก็ควบคุมจิตใจเราไม่ได้ เมื่อควบคุมจิตใจเราไม่ได้ ความแตกแยกก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าได้มีการขยายสมาธินี้ ออกไปให้กว้างไกลเท่าไหร่ ก็สามารถจะสร้าง ให้คนมีพลังจิตเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง นำท่านผู้ชมไปพบกับสถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคล กับหลักสูตรครูสมาธิที่ก่อตั้งโดยพระธรรมมงคลญาณ หรือหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร โดยมีจุดประสงค์ในการเผยแผ่สมาธิ เพื่อเพิ่มพลังจิตแก่ประชาชนทุกเพศทุกอาชีพ โดยจัดทำหลักสูตรครูสมาธิซึ่งใช้ระยะเวลาในการเรียน หก เดือน หลักสูตร สองร้อย ชั่วโมง เรียนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมทั้งการสอบภาคสนาม ณ ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืน
เรา ได้พากัน เรียน ครูสมาธิ ครูสมาธิท่านหมายถึงว่า ได้ เรียนครูสมาธิทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ภาคทฤษฎีนั้น มีอยู่หนึ่งร้อยชั่วโมง ภาคปฏิบัตินั้นมีหนึ่งร้อยชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนั้นเราจะได้พลังจิตคิดกันคร่าวๆ หนึ่งชั่วโมง จะได้พลังจิตประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นยูนิต แล้วก็ ร้อยชั่วโมงได้กี่ยูนิต ฮะ หนึ่งล้านยูนิตเพราะฉะนั้นทุกคน จะมีพลังจิตที่สะสมไว้ ประมาณหนึ่งล้านยูนิต ชีวิตของคนเราเนี่ยมันจะมี วิกฤตเกิดขึ้นในชีวิตไม่รู้ว่าสองหรือสามหนบางคนก็สิบบางคนก็มากกว่านั้นที่เราจะต้องตัดสินใจ ในการตัดสินใจนั้นที่ผ่านมาเราได้ตัดสินใจผิดพลาดไปเยอะ แล้วเราก็จะตัดสินใจถูกไปด้วย แต่ถ้าหากว่าพลังจิตของเราเนี่ยสะสมขึ้นไปมากๆแล้วนี่ มันจะเป็นตัว warning มันจะเป็นตัวเตือน เตือนให้เราเนี่ยตัดสินใจถูก นี่คืออานิสงส์ของการที่เราสร้างพลังจิตขึ้น เพราะฉะนั้น ในหลักสูตรของสมาธิจึงเริ่มต้นด้วยทำสมาธิเพื่ออะไร
การฝึกสมาธิโดยใช้การบริกรรมทำให้จิตเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเป็นหนึ่งทำให้เกิดความสงบ ความสงบทำให้จิตมีพลัง จิตมีพลังทำให้มีสติระลึกรู้ มีสติระลึกรู้ทำให้เกิดสติปัญญา มีสติปัญญาทำให้รู้ทันอารมณ์ รู้ทันอารมณ์ทำให้จิตเป็นกลางได้ การทำสมาธิภายใต้สถาบันพลังจิตตานุภาพได้แผ่ขยายออกไป ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้เกิดความดีงามแก่คนทั้งหลาย เพื่อที่จะส่งเสริมพลังจิตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อพลังจิตแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้ว ก็จะสามารถควบคุมจิตใจของเราเองได้ พระครูประหลัดมงคลวัฒน์ผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดธรรมมงคลได้กล่าวถึงหลักสูตรครูสมาธิที่ปัจจุบันมีมากกว่า ห้าสิบ สาขา ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ความสำคัญของหลักสูตรครูสมาธิ ได้เริ่มเปิดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา โดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร หรือพระธรรมมงคลญาณ ท่านได้คิดว่า ประชาชนในพลโลกเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต ทำไมถึงว่าวิกฤต ก็เพราะว่าโลกมันมีการแปรปรวน ท่านต้องการอยากจะผลิตครูให้มากที่สุด ครูที่แท้จริงคือสอนตัวเอง ท่านว่าอย่างนี้ ถ้าหากว่าตัวเองสอนตัวเองไม่ได้ มันก็บอกคนอื่นไม่ได้ ท่านจึงบอกว่าให้เป็นครูสอนตัวเองก่อน อะไรคือความสุข อะไรคือความทุกข์ อะไรคือความเศร้า ทำยังไงความเศร้าถึงจะจางหายไป ทำยังไงความสุขถึงจะเพิ่มขึ้น ท่านจึงบอกว่าการสร้างพลังจิตนี่เองที่จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้น คนเราเมื่อขาดกำลังจิตหรือว่ากำลังใจเนี่ย มันจะเกิดความห่อเหี่ยวหดหู่ท้อแท้สิ้นหวัง ไม่อยากทำงาน แต่พอมีกำลังใจแล้วเนี่ย อุ้ย งานหนักขนาดนี้สู้ได้ งานเบาไม่ต้องพูดถึงทำได้สบายเลย เพราะฉะนั้นท่านจึงเปิดหลักสูตรครูสมาธิ ทีนี้เมื่อเปิดแล้วเนี่ยท่านก็ต้องการจะขยายผล จึงผลิตครูสมาธิให้มากที่สุด นี่คือหลักสูตรใหญ่ เมื่อมีหลักสูตรใหญ่ก็ต้องมีหลักสูตรย่อย อย่างเช่นที่ไปเปิดที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ย เป็นหลักสูตรวิทันตสาสมาธิ เป็นหลักสูตรที่ เหมาะสำหรับผู้บริหาร มีธุรกิจการงานเยอะ ก็เลยเปิดเป็นหลักสูตร จันทร์อังคารพุธสามวัน ใช้เวลาเรียนแค่ ชั่วโมงครึ่ง ก็คือหนึ่งชั่วโมงเนี่ยฟังทฤษฎี อีกสามสิบนาทีเนี่ยมาเดินจงกรมสิบห้านาที นั่งสมาธิอีกสิบห้านาที อันนี้ผู้บริหารต่างๆก็สามารถมาเรียนได้
สถาบันพลังจิตตานุภาพยังได้จัดทำหลักสูตรพิเศษ หลักสูตรครูสมาธิ ที่จัดขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะสำหรับผู้บริหาร ณ สถาบันพระปกเกล้า ตามโครงการส่งเสริมการศึกษาธรรม และปฏิบัติธรรม เพื่อปลุกจิตสำนึกที่ถูกต้อง ดีงาม และเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม แก่ผู้เข้ารับการศึกษาอบรม ซึ่งได้แก่ผู้บริหาร พนักงาน เจ้าหน้าที่รวมทั้งหน่วยงานเครือข่ายในศูนย์ราชการ ให้ได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต และพัฒนาจิตใจ ตามแนวพุทธศาสนา ที่ชื่อหลักสูตรว่า วิทันตสาสมาธิค่ะ
ท่านผู้ชมคะการมาเดินธุดงค์กับสถาบันพลังจิตตานุภาพนั้นก็ต้องบอกว่าต้องมีความสำคัญมากอย่างแน่นอน ถึงขนาดที่ท่านเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าที่มีนักศึกษาอยู่เพียงจำนวนหนึ่งของสถาบันเท่านั้นก็ต้องลงทุนมาเดินเองด้วยอาจารย์เห็น แตกต่างจากที่ดิฉันพูดไหมคะ
ไม่แตกต่างครับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้ทำ สิ่งที่ มีความสำคัญมากคุณติ๋วสำหรับ คนที่เป็นชาวพุทธและที่เป็นคนที่เชื่อในพระพุทธเจ้า เราก็มาตามรอยบาทพระศาสดา มาด้วยจิตศรัทธาในพระพุทธองค์ แล้วก็มีครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อวิริยังนะฮะ
ค่ะ
พระธรรมมงคลซึ่งเป็น ศิษย์เอกของอาจารย์มั่นรูปหนึ่งเนี่ยเป็นผู้นำ ก็เป็นบุญของชีวิต
ค่ะ
หลวงพ่อท่านพูดชัดว่าการเข้ามาทำสมาธิเนี่ยคือการสะสมพลังจิต
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ เกิดความสมดุลขึ้นระหว่างกาย ระหว่างสมอง ซึ่งก็จะทำให้เรามีความสุขขึ้น
หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ มีจำนวนชั่วโมงเรียนในหลักสูตรทั้งสิ้น สองร้อย ชั่วโมง โดยแบ่งการศึกษาอบรมเป็นสองเทอม เทอมละ หนึ่งร้อย ชั่วโมง เรียกว่าวิทันตสาหนึ่งและวิทันตสาสอง มีการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สาม วันติดต่อกันในหนึ่งสัปดาห์ คือวันจันทร์ถึงวันพุธ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา รวม สิบเจ็ด สัปดาห์ ประกอบไปด้วยภาคทฤษฎี หนึ่ง ชั่วโมง เป็นการฟังบรรยายจากเทปเสียงของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง ภาคปฏิบัติ สามสิบ นาที เป็นการเดินจงกรม สิบห้า นาที และนั่งสมาธิ สิบห้า นาที ภายใต้การดูแลดำเนินการโดยอาจารย์ และคณะพี่เลี้ยงประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพ และเมื่อเรียนภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจนครบ สองร้อย ชั่วโมงแล้ว ก็จะถึงวันที่ต้องสอบภาคสนามค่ะ คือการเดินธุดงค์ขึ้นบนยอดเขา ณ ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนักศึกษาทุกคนจะต้องผ่านไปให้ได้
ดิฉันขณะนี้ก็อยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ คณะของผู้ปฏิบัติธรรมของสถาบันพลังจิตตานุภาพ มากันเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวมีรถเป็นนับสิบคัน ก็กำลังจะออกเดินทางไปยังฐานวัดเทพ ซึ่งเป็นฐานแรกที่เราจะไปอยู่ที่นั่นกันก่อน โดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรนั้น ท่านก็ได้นำคณะมาด้วยตนเองในครั้งนี้ค่ะ
ประมาณ